ไปเที่ยวสงกรานต์กัน สงกรานต์โชคชัย4แล้วนี่คือจิ๋วเอ้ย จิ๋วนั่งสิลูก
อยู่ไม่นิ่งอ่ะ
จิ๋วไม่นิ่งเลยอ่ะจิ๋วอยากไปนั่งหน้า พี่เพลินเขานั่งแล้ว ที่พี่เพลินเขา ไม่ต้องตกใจนะเขาสาดน้ำอ่ะ จิ๋วอ่ะ <laughs> จิ๋ว นั่งเฉยๆลูก ยังไม่มีใครเขาเล่นกันเลย หนูพี่เพลินนั่งเป็นคุณนายเนี่ย ไม่มีใครเขาเล่นกันเลยเขาเล่นน้ำกันแล้วเห็นเปล่า เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอ้ <laughs> คนสวยของแม่
ฉีดน้ำแล้วเร็วล่ะ
คนสวยนั่งหน้าเลย โอ้ยนั่งนิ่งเลย เร็ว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 โทรศัพท์เต็มเลย ไอจิ๋วไอจิ๋วสงกรานต์แรกของจิ๋วนะคะ
ตอนแรกพอ
โอ้ ยเต็มเลยเอ๊ เป็นไงจิ๋ว ตรงนี้อันนี้แก๊งใหญ่แก๊งใหญ่ เอาละ เอานี่แก๊งใหญ่แก๊งใหญ่จิ๋วงับน้ำใหญ่เลย
อยู่
กระโดดงับน้ำ ว้าว เปิดเปียกน้ำหน่อยนึงเหรอ น้ำกระเด็นเข้ามาหน่อยนึงเหรอ
หน่อยมันนั่งดีๆดิ
พี่เพลิร์นทำไมต้องนั่งแบบนั้นล่ะลูก
เออ
นั่งแบบจิ๋วหลิวสิโหอ่ะนั่งดีๆเจอเพื่อนป๊าสวบใส่เข้าไปเลย
ไม่เมื่อยเหรอ
พุ่งใส่เขาเลยอยากลงไปเล่นน้ำลงไม่ได้ลูกแม่เพิ่งอาบน้ำมาให้ <laughs> เพิ่งอาบน้ำว่ายน้ำมา
โอ้ยสี่ไง ไปว่ายน้ำไป
ดูพี่เพลินอะไรอ่ะอ้อนอะไรป๋าอันนี้แม่โอ๋พามาก่อนเวลาที่เขาจะรถติดไงคะ ถ้ามาช่วงที่เขากำลังเล่นกันเนี่ยมันจะไม่ได้ รถมันจะติดนานมาก
เนี่ย
เอ้านอนเฉยทำไมเนี่ยมานอนเนี่ย ฮะ นี่ดูดิจิ๋วดิเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ขอดูดิ เนี่ยเขาเริ่มกันแล้ว
เนี่ย
เอาลูกกลับบ้านแล้วค่ะพาแค่มาให้ชม จะไปข้างหน้าจะไปข้างหน้ากับพี่เพลิน แล้วเขาฉีดน้ำแล้ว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  เอาเร็วเร็วเร็วเขาเล่นกันเนี่ยสาวบางโพสาวบางโพนี่โก้จริงๆ จิ๋วมันชอบเด็ก งั้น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 
แรงรถแรง
เอองั้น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 
นี้
เออเห็นไหมดิสาวๆเต็มเลยลูก
เออ สาวไม่โดด
นู่นนู่นใครพี่ตู่เปล่า
เออไม่มองเลยอ่ะ
พาเพลินไม่มองเลยพาเพลินไม่มองเลยเออเห็นไหมเออ พาเพลินอะดูเด็ วันนี้ถือว่า พาเพลินไม่รู้สึกอะไรกับสงกรานต์แต่จิ๋วคือตื่นเต้นที่สุดค่ะกระโดดงับน้ำตลอดไป อึ๊บ เย้ เอาไปให้ป้าแล้วเอาให้ป้า เร็วเอาให้ป้าอาสา อย่าอาสาอยากแย่งพี่เพลินที่ปากก็มี โอ้ยโอ้ยเหยียบแม่เหยียบแม่โอ้ย โอ้โห เออเก่งมากลูก
เออให้มันวิ่งตอนนั้นวิ่งหนีเออ
เออ
กระโดด
เอามาพี่เพลินเอามา
เบื่อไหมแม่
พี่เพลินมาให้แม่ลูกไอ้จิ๋วนี่จิ๋ว จิ๋วเอาจิ๋วนี่ อ้าวไปไหนละ
จะเอาปิ๊บปิ๊บ
พี่เพลินมาแม่โยนให้อ่ะหนึ่งสอง เออเก่งเก่งมากมาก อ่ะหนึ่งสอง สามเก่งมากเมื่อกี้แม่โอ้ เลือดกบปาก ไอ้จิ๋วติ
อยู่ตกปลา
จิ๋วตบปาก ไปบ้วน น้ำยาบ้วนปากมา เล็บไปจิ๋วจิกเข้าไปในปากเลย พอยัง พี่เพร์ลลูกบอลหนูวะอ้าวน้องแย่งอ่ะ หนูมาให้แม่สิน้องไม่ได้แย่งหนูหยิบลูกบอลมา มาให้บอลมาให้แม่โยนให้มา จิ๋วว่าไม่ต้องเลยแม่เจ็บปากเลย เนี่ยยังมีกลิ่นเลือดอยู่ในปากอยู่เลย มา เล็บจิ๋วอ่ะมันตัดไม่ได้แม่โอ๋มองไม่เห็นว่าเล็บจิ๋วมันเป็นสีดำไง เอามาสิเอามาจัดการมันก็จัดการมันเลยจัดการมันเลยเออ
มันกัดขากัดขา
เออจัดการมันเลยลูกจัดการมันเลยมัน
ลูกบอลจากลูกบอลไม่เล่นแล้วเล่น
เออเออเสร็จเสร็จ
เออกัดมันเลย
จัดการมันเลยมันซ่า มันซ่ากับหนู ไม่รู้จักอะไรทำแม่เจ็บด้วยเออเออ
นี่
เออไม่รู้จักพี่จากน้องไม่รู้จักแม่จากลูก
ทำแม่เหรอ
เออทำแม่เจ็บ แม่นมแตกเลยเมื่อกี้เนี่ย เออเนี่ยจำไว้อย่าทำแม่แรงพี่เพลิร์นเขาจะมีการยั้งน้ำหนักไงน้ำหนักเท้าเขาไม่ได้ลงแรงแต่จิ๋วมันยังเด็กอยู่มันเพิ่งขวบเดียว
พอพอ
มันยังไม่รู้เอาโอเคจบพอ คอย คอย คอยเอาจิ๋ว อ้าวหันสะพาเพลินอ่ะพาเพลินไม่โยนนะ อ้าวไป ไปหาป๊าไปหาป๊าไปลูกไป ไปหาป๊าเอาอีกเหรอเอาอีกเหรออ่ะหนึ่งสองพี่เพลินเก่งอ่ะ
หลบเลยหลบ
หลบด้วยอย่ามาแย่งพี่นะ จิ๋วจิ๋วนี่จิ๋ว จิ๋ว เห็นไหมมันเด็กขี้ฉาเพราะมันยังเด็กไงคะอย่าไปเกลียดจิ๋วนะคะเด็กก็คือเด็กอ่ะเหมือนคนแหละอ่ะ หนึ่งสอง เมื่อกี้แม่โอ๋เลือดกบปากโบยังไม่เกลียดมันเลย มาหนึ่งสอง โอเค